สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ ก็คลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ใช้ง่ายหรือเรียกได้อย่างหนึ่งว่าเป็นน้ำหอมกันตายครับสำหรับใครหลายๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นสำหรับคนที่อาจจะเร่งรีบออกจากบ้านหรือว่าน้ำหอมที่ต้องการที่แบบว่าความเรียบง่ายไม่ต้องอะไรมากใช้ได้ทุกวันนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าสบายๆง่ายๆไม่ต้องแบบแพงมากบางคนนี่อาจจะแบบไม่ต้องการน้ำหอมที่มีราคาที่แพงมากจนเกินไปแต่ว่าสามารถฉีดได้ในทุกๆวันฉีดแล้วรู้สึกว่าไม่เปลืองน้ำหอมจนมากจนเกินไปเนี่ยก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิดีโอนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูเลยเลยครับ โอเคผมจะเรียงจาก ราคาก่อนละกันผมจะบอกราคาคร่าวๆนะครับที่ผมรู้มาแล้วก็ที่ผม ไปได้น้ำหอมตัวนี้มานะครับตัวแรกก็คือ Montblanc Legend Spirit นะครับผมลองเมื่อวานด้วยแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มหอมขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละ ผมไม่รู้นะผมไปดูช่องของพี่คนหนึ่งมาแล้วก็เขาบอกว่าเวลาที่เราซื้อน้ำหอมเนี่ยเราแบบว่าฉีดก่อนเลยไม่ได้เพราะว่ามันจะเหมือนมีแบบน้ำหอมที่ตกค้างจากหลอดอยู่อะไรเงี้ยเราก็จะเอาแบบว่าฉีดไล่ก่อนอาจจะเป็นแบบว่าฉีดเนี่ย ฉีดไล่น้ำหอมให้มันออกไปก่อนจาก หลอดอะไรเงี้ยหลอดที่แบบอยู่ข้างในเนี้ยผมคิดว่า เนี่ยแหละมันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะจริงของมันแล้วแหละเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมฉีดแล้วแบบ ผมไม่ได้ฉีดไล่น้ำหอมข้างในก่อนแล้วผมรู้สึกว่ากลิ่นมันค่อนข้างที่จะแปลกจากเมื่อวานที่ผมลองแล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเริ่มหอมขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละแล้วผมก็รู้สึกว่าเนี่ยผมชอบมากขึ้นเรื่อยๆแล้วอะไรประมาณเนี้ย อันนี้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเนี่ยเป็น tester นะครับไม่ได้เป็นน้ำหอมที่ ไม่ได้เป็นน้ำหอมกล่อง ซีลอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าชอบมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ผิดหวังนะครับที่ได้มาในตอนนี้เนาะกลิ่นที่ค่อนข้างจะดีนะครับเป็นกลิ่นที่ สดชื่นนะครับใช้ง่ายๆแบบสบายสบายสบายหรือว่าพนักงานออฟฟิศหรือว่า นักเรียนมหาลัยอย่างผมหรือว่า น้ำหอมที่คุณแบบไม่ต้องการกลิ่นที่มันแบบหรูหราหรือว่ากลิ่นที่ดูแพงอะไรมากสามารถใช้ในชีวิตประจำวันคิดง่ายๆน้ำหอมที่แบบว่า กันตายน้ำหอมกันตายอะไรประมาณนี้ถือว่า ใช้ได้กับชีวิตประจำวันพนักงานออฟฟิศนักเรียน ราคาไม่แพงด้วยราคาที่ผมได้มาขวดนี้ประมาณ 1,000 1,200 1,300เอง tester ครับ 1,200 1,300เองขวดเต็มก็ไม่ถึงพันไม่ถึง 2,000 ถือว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะดีกลิ่นสดใสเบอร์กามอตกลิ่นของมีความแบบ pink pepper มีแบบ aquatic note water note ถือว่าแบบใช้กับอากาศหน้าร้อนเมืองไทยเนี่ยเหมาะมากๆแต่ว่าข้อเสียของมันก็มีเหมือนกันข้อเสียของเขาอาจจะเป็นเรื่องของ performance ที่ ถามว่า ติดทนนานไหมก็ถือว่าโอเคนะประมาณ 5-6 ชั่วโมงแต่ว่าการกระจายตัวน้อยไปทั้งนิดนึงประมาณ 2-3 ชั่วโมงแต่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยก็ยังตีขึ้นมาให้ผมได้กลิ่นอยู่ตลอดทั้งวันก็ถือว่าแบบไม่ได้ performance ไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ถือว่าโอเคเหมาะกับราคามากๆนะครับตัวแรกก็คือ Montblanc Legend Spirit นะครับ ใส่ไปเดทใส่ไปทำงานใส่ไปเรียนอาจจะ ไม่ใส่ไปเดทใส่ไปเรียน ใส่ไปเดทใส่ไปเที่ยวกลางคืนงานทางการเนี่ยอาจจะตัดทิ้งออกไปได้เลยแต่ว่าถามว่ากับ Day Life เนี่ยถือว่าเป็นน้ำหอมที่เหมาะมากๆนะครับสำหรับตัว Montblanc Legend Spirit นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาอ่านว่าอะไรตรงๆนะอาจจะเป็น Mont Blanc หรือว่า Montblanc Montblanc อะไรเงี้ย ก็ถือว่าเรียกตามที่คุณผู้ชมถนัดแล้วกันครับแต่ว่าผมถนัด Montblanc นะครับMontblanc Legend Spirit นะครับตัวแรกนะตัวต่อมาผมให้ เป็นตัว Montblanc อีกตัวก็คือ Montblanc Explorer นะครับ แล้วก็ผมได้ทำคลิปเปรียบเทียบไปแล้ว Montblanc Explorer กับ Armaf Club de Nuit Intense Man นะครับว่ากลิ่นมันแตกต่างกันยังไง ผมก็คิดว่าเนี่ยกลิ่นเนี่ยมันมีความกลิ่นเขาน่าจะมีคุณภาพมากกว่าแล้วก็กลิ่นเขาน่าจะดีมีความหรูหรามีความแบบ เป็นโน้ตที่แบบว่าโน้ตที่มีความชัดเจนมีความ คม พอๆกันแต่ว่าผมรู้สึกว่าคุณภาพกลิ่นเนี่ยมันค่อนข้างจะดีมากกว่า Armaf ด้วยแต่ว่าข้อเสียคือการติดทนนานสู้ Armaf ไม่ได้นะครับแต่ก็อย่างที่ว่าแหละ Armaf มันก็เป็นน้ำหอมโคลนซึ่งน้ำหอมโคลนเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากกว่าอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องของแบรนด์หรือว่าในเรื่องของ การมีชื่อเสียงการตลาดเนี่ยผมคิดว่า Montblanc เนี่ย สู้ Armaf ได้ดีในเรื่องของแบบ การตลาดหรือว่าแบบคุณภาพกลิ่นเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีมากกว่า Armaf อยู่แล้วนะครับผมก็เลยคิดว่านี่แหละมันเป็นน้ำหอมกันตายของใครหลายๆคนแล้วก็เป็นกลิ่นที่หลายๆคนชอบนะครับฉีดไปไหนก็มีแต่คนชมอะไรพวกนั้นถือว่าเป็นกลิ่นที่แบบว่าได้รับคำชื่นชมค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ราคาที่ผมดูมาเนี่ย100 ml เนี่ยน่าจะ100 ml นะประมาณไม่ถึง 2,000 ครับถือว่าเป็นกลิ่นที่ดีกลิ่นที่โอเคมากๆครับแล้วก็เหมาะกับใครเหมาะกับสามารถใส่ไปเรียนใส่ไปทำงานในออฟฟิศ เป็นกลิ่นที่แบบว่าคุณฉีดไปเยอะๆก็ผมว่าก็น่าจะไม่มีใครแบบไม่น่าจะไม่มีใครไม่ชอบนะเป็นกลิ่นที่ว่าจะโอเคนะครับแล้วก็ คนชอบง่ายกลิ่นที่ safe safe ไม่ได้แบบรุนแรงไม่ได้แบบปีนบันไดดมอะไรมากขนาดนั้นราคาก็ไม่ถึง 2,000 ถือว่าคุ้มแล้วก็โอเคมากๆนะครับ แต่ว่า performance ก็อาจจะ ที่ผมบอกว่า performance มันสู้ออกมาไม่ได้ก็ไม่ได้แปลว่า performance มันไม่ดีนะแต่ว่าบนผิวผมหรือว่าเคมีของผมเองอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบ ใช้กับ Armaf ได้ดีมากกว่าแต่ว่าคนอื่นอาจจะคิดว่าแบบ ตัวเนี้ยถ้าคุณใช้แล้วรู้สึกว่า performance ดีกว่า แล้วก็ผมให้เรื่องของคุณภาพกลิ่นดีกว่า คุณก็อาจจะเลือก Montblanc Explorer ก็ได้นะ ผมคิดว่ามันเป็นน้ำหอมที่ใช้ง่ายๆนะครับราคาไม่แพงแล้วก็ งานทางการไปเดทใส่ไปเที่ยงคืนถือว่าก็ใช้ได้เหมือนกันน้ำหอมตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ได้เลยเหมือนกันถือว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์นะครับ เป็น กลิ่นที่ต้องมีไว้นะครับ เหมือนว่าคุณอาจจะงบน้อยลงมาหน่อยอาจจะเป็น Armaf ก็ได้หรือว่าถ้าขึ้นแบบ niche brand ไปเลยก็อาจจะเป็น Creed Aventus ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะอยู่กลางๆนะครับถือว่าโอเคนะกลิ่นดีนะครับ ไม่ถึง 2,000 ราคาถูกด้วยนะครับสำหรับตัวที่ 2 ก็คือ Montblanc Explorer นะครับ โอเคมาที่ตัวที่ 3 นะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวไหนเนี่ยราคาแพงมากกว่ากันนะครับ แต่ว่าผมจะเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนแล้วกันครับ นั่นก็คือ Dolce Gabbana The One EDP นะครับ ขอฉีดไปที่เสื้อกันอยากดมตัวนี้มากๆนะครับ กลิ่นที่แบบว่า ดีอ่ะมันเป็นกลิ่นที่ผมชอบนะ แล้วตัวเนี้ยผม อย่างที่บอกไปแล้วผมเอาไปใช้ใน Day Life ได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ ผมใส่ไปอากาศร้อนๆนะผมก็คิดว่าเอ้ยมันก็ค่อนข้างจะดีนะแบบไม่ได้ฉุนไม่ได้รุนแรงมากจนเกินไปแบบไม่ได้ทำให้ ตัวเองรู้สึกรำคาญคือบางทีก็เราก็อยากจะดมน้ำหอมที่เราได้กลิ่นแล้วเรารู้สึกชอบเรารู้สึกโอเคด้วยเหมาะกับทั้งอากาศหน้าร้อนเหมาะกับทั้งอากาศที่อยู่ในออฟฟิศออฟฟิศก็ยังใส่ได้นะใส่ไปเรียนก็ยังใส่ได้เหมือนกันผมก็อยากจะใส่ไปเรียนด้วยเหมือนกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นกลิ่นที่หลักๆอ่ะคือกลิ่นของสำหรับการไปเดทการไปเที่ยวกลางคืนเลยถือว่าแบบอันนั้นเราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วคือมันดีมากๆอยู่แล้วนะครับ เป็นน้ำหอมกันตายยังไงเป็นน้ำหอมกันตายเพราะว่า มันสามารถใช้กับ Day Life ได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็ราคาประมาณ 2,000 ต้นๆมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ กลิ่นที่ดีกลิ่นแป้งๆกลิ่นแบบโทบาโก้กลิ่นแบบ ดูมัน มีความอบอุ่นมีความเซ็กซี่มีความยั่วยวนถ้าคุณฉีดแต่ว่า Day Life อย่างเงี้ยก็อาจจะฉีดสัก 3-4 สเปรย์ก็พอแต่ว่าถ้า อาบน้ำเสร็จแล้วคุณอยากจะไปเที่ยวผับไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยก็ 6-7 สเปรย์อัดไปได้เลยนะครับ performance ก็อยู่ประมาณ performance อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ถือว่าก็ยังโอเคนะสำหรับถ้าใส่ไปเดทใส่ไปเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ยคิดว่าเป็นน้ำหอมที่ดีมากๆเลยครับแล้วก็ราคาไม่แพง ตอบโจทย์เลยถือว่ามีตัวเดียวเนี่ยถือว่าคุ้มนะถ้ามีตัวเดียวนะครับถือว่าคุ้มเลยแล้วก็กลิ่นใช้ง่ายครับเป็นกลิ่นที่ คิดว่าหลายๆคนก็คงใช้แหละแต่ว่ามันก็อาจจะแบบไม่ได้ซ้ำกันมากเหมือน Dior Sauvage หรือว่า กลิ่นอะไรอย่างอื่นที่คนใช้กันเยอะแต่ว่ากลิ่นเนี้ยผมก็คิดว่าผมยังไม่เคยได้กลิ่นนะ หรือว่าบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้ใช้ใน Day Life ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าผมอยากจะใช้ตัวนี้ใน Day Life นะครับเป็นกลิ่นที่ ดีอ่ะเป็นกลิ่นที่หอมเป็นเซ็กซี่ยั่วยวนแต่ก็สามารถใช้ใน day life ได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Dolce Gabbana The One ครับเป็นกลิ่นที่ดีมากๆนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ตัวต่อมาก็คือ Prada L'Homme ตัวแรกของผมครับ น้ำหอมมือ 2 ตัวแรกของผมนะครับ เป็นมือ 2 ด้วยแล้วก็เป็นกลิ่นแรกของผมด้วย ไม่ต้องพูดถึงนะครับกลิ่นตัวนี้นะครับ มีความหรูหรา มีความดูแพงนะครับ มีความแบบ ใส่สูทผูกไทหรือว่ากลิ่นแบบอย่างเงี้ยนะครับถือว่าใช้ได้ดีมากๆครับ กลิ่นที่แบบว่าพนักงานออฟฟิศพนักงานออฟฟิศดีเด่นหรือว่าพนักงานออฟฟิศที่ขายเก่งนะครับ มีความอาจจะพูดน้อยแต่ว่าเป็นคนที่ทำงานดีครับ มีระเบียบวินัยเป็นคนที่ ได้รับรางวัลดีเด่นประจำปีเนี่ยได้รับโบนัสอะไรประมาณนี้แล้วก็สำหรับนักศึกษาพนักงานสำหรับนักศึกษาเนี่ยก็จะเป็นแบบนักศึกษาที่ ค่อนข้างที่จะมีความรู้ดูแบบมีความเงียบๆมีแบบเนี่ยมีความใส่แว่นอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เป็นคนที่ดูมีความมั่นใจด้วย ดูมีความแบบพูดน้อยต่อยหนักอะไรประมาณนี้ถือว่าเป็นน้ำหอมที่ ได้มาแล้วก็รู้สึกไม่ผิดหวังนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าอากาศร้อนๆเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เหมาะมากๆไม่ได้เหมาะมากขนาดนั้น ถ้าอากาศร้อนๆก็คง ผมแนะนำให้เป็น Prada L'Homme L'Eau ดีกว่า ถ้าอากาศร้อนๆนะ แต่ว่าถ้าอากาศแบบว่าใส่ไปเรียนใส่เอาไปออฟฟิศอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันเนี่ย Prada L'Homme ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็สามารถพกพาไปฉีดในระหว่างวันได้ด้วย ขวดก็พกง่ายพอสมควรนะครับ ฝาก็โอเคนะ แต่ว่าก็เสียวๆนิดนึงว่ามันอาจจะตกหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าฝา ค่อนข้างจะแบบเป็นตัวล็อกก็จริงแต่ว่ามันค่อนข้างจะหลุดง่ายเหมือนกันก็ต้องระวังดีๆแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างจะโอเค แล้วก็ราคาประมาณ 2,000 ต้นๆไม่ถึง 2,000 ปลายๆ 2,000 ต้นๆอย่างเงี้ยขี่ตีคู่มากับราคาของ Prada L'Homme L'Eau เลยประมาณนั้นแหละ 2,000 ต้นๆถือว่าราคาค่อนข้างจะโอเค และกลิ่นโอเคมากๆครับ ผมรู้สึกไม่ผิดหวังเลยที่ได้ตัวนี้มาครับ แล้วก็ ใช้ไม่ค่อยเยอะเลยเห็นไหมเพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะไม่ได้อยู่ในห้องแอร์มากขนาดนั้นก็อาจจะ ฉีดไปงานพิธีการหรือว่างานสำคัญอย่างเงี้ยถ้าฉีดระหว่างวันถ้าฉีดทุกวันเนี่ยก็อาจจะ ถ้าฉีดทุกวันโอเคนะแต่ว่าอาจจะเบื่อเพราะว่ามีกลิ่นที่ไม่ได้มีความหวานไม่ได้มีความแบบเตะจมูกอะไรมากขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่ safe safe กลิ่นที่ใช้ง่ายกลิ่นกันตายถ้าคุณนึกกลิ่นอะไรไม่ออกเนี่ยหรือว่าคุณหาน้ำหอมที่อยากจะฉีดในวันนั้นไม่เจอแล้วคุณไปเจอตัวเนี้ย เจอแบบ Prada L'Homme ตัวเนี้ยคือถือว่าแบบใช้ง่ายเหมือนกันนะถ้าคุณเร่งรีบหรือว่าคุณอยากจะออกไปข้างนอกแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะคุณก็ฉีดตัวนี้ได้เหมือนกันเดินห้างวันสบายๆ ไป ไม่ต้องคิดอะไรมากไปเดินช้อปปิ้งอะไรถือว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์นะครับ งานพิธีการใส่ได้นะครับอาจจะต้องฉีดเยอะหน่อยหรือว่าใส่ไปเดทไปเที่ยวคืนเนี่ยใส่ไปเดทครับไปเที่ยวคืนเนี่ยผมว่าตัดออกไปเลยเพราะว่ามันไม่น่าจะเหมาะกับ น้ำหอมประเภทนั้นผมว่ามันเหมาะกับพนักงานออฟฟิศเหมาะกับเด็กนักเรียนเด็กมหาลัยอย่างผมมากกว่านะครับสำหรับตัว Prada L'Homme นะครับตัวสุดท้ายและตัวสุดท้ายอาจจะราคา แพงอาจจะราคาโดด มากกว่าตัวอื่นนิดนึงแต่ผมว่านี่แหละมันเป็นน้ำหอมที่ ใช้ได้อเนกประสงค์มากที่สุดแล้วก็เป็นน้ำหอมที่กันตาย เป็นน้ำหอมที่นึกกลิ่นไหนไม่ออกก็จะสามารถฉีดกลิ่นนี้ออกไปได้เลยนะครับ ออกจากบ้านไปได้เลย ก็คือ Chanel Bleu de Chanel EDP นะครับ มันเป็นกลิ่นที่แบบดีอ่ะ กลิ่นที่ เป็นหลอดแบ่งที่เป็นหลอดแบ่งกลิ่นแรกที่ผมมีนะ แล้วก็ลองแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะใช้มันอีกต่อไปแล้ว อยากจะแบบใช้ก็ใช้น้อยๆอะไรประมาณนี้ มันเป็นกลิ่นที่แบบดีมากๆนะครับ งานทางการเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ถือว่าแบบมีตัวเนี้ยถือว่าจบในตัวเดียวได้เลย ถึงแม้ว่าราคาอาจจะแพงราคาจะโดดไปประมาณ 3-4 พันเงี้ย ผมมีตัวนี้เพราะผมรู้สึกว่าหลอดแบ่ง Eau de Toilette มันไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้มาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ คุ้มค่าคุ้มราคามากกว่า แล้วก็สามารถใช้ได้กับหลายๆสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นงานที่การ ทำได้ดีนะครับ การกระจายตัว projection ถือว่าทำได้ดีมากๆ แล้วก็Performance ของเขาก็ถือว่าดีด้วยนะ longevity ถือว่าดีมากๆครับ แล้วก็ projection ก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมง บนผิวผมนะ หรือว่าบางคนก็อาจจะ 4-5 ชั่วโมงก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมง แล้วก็ ราคาแพงไปสักนิดนึง <laughs> อาจจะแบบแต่ต้องยาก แต่ว่าถ้าถามว่าเก็บเงินซื้อขวดเดียวถือว่าจบไหมก็ถือว่าจบนะครับ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่อาจจะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ก็ถือว่าฉีดได้เหมือนกัน ถือว่าดีนะครับ ถ้าใส่ไปเรียนใส่ไปทำงานใส่ไปออฟฟิศอย่างเงี้ยใส่ไปเรียนผมคิดว่าอย่างผมเนี่ยใส่ไปเรียนผมคิดว่ามันอาจจะแบบไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าด้วยราคาด้วยแล้วก็ถ้าฉีดเยอะไปเนี่ยมันอาจจะเปลืองน้ำหอมด้วยผมคิดว่า ถ้า ฉีดไปเรียนเราอาจจะยังไม่ต้องใช้ Bleu de Chanel EDP ก็ได้แต่ว่าถ้าอยากจะ คนอายุโตไปมากกว่านั้นก็จะเป็นคนที่ทำงานประมาณ20ปลายๆแล้วผมว่าอันนั้นอาจจะเหมาะมากกว่าแล้วก็คุณน่าจะมีเงินเก็บพอสมควรและอาจจะซื้อน้ำหอมกลิ่นแบบนี้ได้ แล้วก็ถ้าผมจะฉีดถ้าเป็น Bleu de Chanel นะผมอยากจะฉีดตัว Eau de Toilette มากกว่าด้วยเรื่องของราคาด้วยเรื่องของ กลิ่นที่ค่อนข้างที่จะมีความกระจายตัวดีมากกว่าแล้วก็ อาจจะ longevity อาจจะสู้ Eau de Perfume ไม่ได้แต่ว่าในเรื่องของการกระจายตัวที่แบบว่าเราต้องการความแบบว่ามีความเป็นจุดสนใจแบบมีคนได้กลิ่นแล้วก็รู้สึกชอบอย่างเงี้ยผมว่าคิดว่า Eau de Toilette น่าจะเหมาะมากกว่าแล้วก็เหมาะกับอากาศหน้าร้อนมากกว่าด้วยตัวนี้อาจจะแน่น สำหรับอากาศหน้าร้อนมากจนเกินไปแต่ก็ยังฉีดได้นะถ้าคุณอยากจะฉีดอากาศหน้าร้อนเนี่ยผมคิดว่ามันก็ยังฉีดได้อยู่นะครับ จบไปแล้วสำหรับใส่ไปเรียนใส่ไปทำงานส่วนใส่ไปเดทถือว่าใช้ได้เป็นกลิ่นที่คุณจะมีความแบบดูมีความแพงดูแบบใส่เสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยใส่ กางเกงสแล็กรองเท้าหนังถือว่าแบบเรียบร้อยเรียบหรูดูแพงอะไรประมาณนี้มีเงินในกระเป๋าถือว่ามีกลิ่นประมาณนั้นเลยนะครับไปดินเนอร์แบบร้านอาหารหรูๆหรือว่า ดินเนอร์แบบ ใต้แสงจันทร์อะไรเงี้ยฮันนีมูนอะไรประมาณนี้ถือว่าแบบดูดีมากๆนะครับ ใส่ไปเที่ยวกลางคืนก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันแต่ว่า ผมว่ามันมีน้ำหอมเที่ยวกลางคืนที่หลายๆตัวที่ผมคิดว่ามันใช้ได้ ตามตรงสถานการณ์นั้นมากกว่าก็อาจจะแบบสำหรับผมเนี่ยผมอาจจะแบบไม่ได้ฉีดไปเที่ยวกลางคืน แต่ว่าฉีดไปเดทนะก็ไม่แน่นะเพราะว่ามันกลิ่นที่ดีนะครับเป็นกลิ่นที่ทำให้ คนรักของคุณหรือว่าคู่ที่ไปเดทของคุณเนี่ยถือว่าประทับใจได้เลยนะ ก็ ถือว่าประมาณนี้นะครับน้ำหอมกันตายทั้งหมด5ตัวผมจะขอเรียงลำดับแล้วกันว่าผมชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับ ถ้า เป็นน้ำหอมที่ใช้ในชีวิตประจำวันและผมคิดว่าผมน่าจะชอบมากที่สุดก็คือ Montblanc Legend Spirit นะครับถือว่าใช้ง่ายเหมาะกับอากาศหน้าร้อนด้วยแล้วก็เหมาะกับผมที่เหงื่อออกง่ายด้วยแล้วก็รู้สึกฉีดเยอะๆก็รู้สึกไม่ค่อยเสียดายน้ำหอมมากเท่าไหร่วันนี้ขวดเดียวถือว่าจบนะครับ Montblanc Legend Spirit นะครับ รองลงมาก็คงจะเป็น Prada L'Homme นี่แหละถือว่า กลิ่นที่ดีนะครับกลิ่นที่ ใช้ง่ายไม่ผิดหวังแล้วก็ราคา 2,000 ต้นๆเองถือว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นที่ดี งานออฟฟิศ เด็กมหาลัยผมใช้ได้ ต่อมาก็คือ ผมจะให้ Montblanc Explorer แล้วกันเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ผมอยากจะใช้ผม เหมาะอย่างที่บอกไปว่าผมไม่ใช่คนที่กลางคืนผมไม่ใช่คนที่แบบว่าไปปาร์ตี้อะไรมากขนาดนั้นก็ Montblanc Explorer เนี่ยผมจะใช้ใน Day Life มากกว่าแล้วก็เป็นกลิ่นที่ safe safe นะกลิ่นที่ทุกคนชอบง่ายด้วยนะครับต่อมาก็คือ Dolce & Gabbana The One EDP ผมคิดว่าเนี่ยมันสามารถใช้ใน Day Life ได้เหมือนกันแล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะเซ็กซี่เย้ายวนแล้วก็ดูมีความแบบขี้เล่นดูมีความตลกแล้วก็สามารถใช้อากาศร้อนๆได้ด้วยเหมือนกันผมรู้สึกว่าใช้อากาศร้อนๆแล้วก็มันก็แบบไม่ได้เหนียวตัวไม่ได้เหนอะหนะไม่ได้รู้สึกรำคาญมากอะไรขนาดนั้นนะครับตัวสุดท้ายก็คือ Chanel Bleu de Chanel EDP นะครับ ด้วยเรื่องของราคาด้วยเรื่องของแบบ งบประมาณด้วยที่คุณอาจจะหลายๆคนอาจจะแบบไม่ได้สามารถที่จะแตะต้องมันถึงนะครับก็อาจจะลองเป็นตัวMontblanc Legend Spirit หรือว่า Prada L'Homme หรือว่า Montblanc Explorer ก่อนก็ได้ถือว่าเป็นน้ำหอมเริ่มต้นได้เลยน้ำหอมเป็นถือว่าเป็นน้ำหอมเริ่มต้นของใครหลายๆคนได้เลยแล้วก็เป็นน้ำหอมที่กันตายถ้าคุณมีขวดเดียวก็ถือว่าแบบ ใช้ได้เหมือนกันหรือว่าคิดอะไรไม่ออกก็เนี่ยผมก็จัดมาให้แล้วสำหรับน้ำหอมที่ ใช้ง่ายๆใช้ได้ทุกวันวันสบายๆใช้ได้ทุกโอกาสถือว่าเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้ำหอมกันตายน้ำหอมใช้ง่ายๆนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ วันนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับแล้วก็สามารถไปติดตาม Instagram ผมได้นะครับแล้วก็จะคอยอัปเดตว่าผมวันนึงผมทำอะไรบ้างผมออกกำลังกายยังไงบ้างกินยังไงบ้างประมาณนี้แหละแล้วก็ ติดตามชีวิตประจำวันนะครับอย่าลืมไปเพิ่มยอด follow กับผมให้ผมด้วยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นวิดีโอของน้ำหอมตัวไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ